ครับท่านครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ช่วงสงกรานต์พอดีนะครับที่ สิบสอง ปันนาแห่งนี้นะครับท่านครับตอนนี้นะครับเราทั้งสามคนนะครับอยู่ที่ วัดหลวงไทลื้อ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของ สิบสอง ปันนาที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกทีเดียวนะครับครับเรามาเดินเรามาวันที่วันนี้วันที่สี่แล้วนะครับ วันที่สามแล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะกลับแล้วครับท่านครับ เมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนะครับเรามีทริปการท่องเที่ยวของพี่น้องชาวOTOPของจังหวัดพะเยานะครับทั้ง เก้าสิบ กว่าชีวิตนะครับได้มีการท่องเที่ยวไปสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมือง สิบสอง ปันนาประเทศจีนแห่งนี้นะครับก็อยากจะถามน้องๆทั้งสองคนนะครับว่าประทับใจอะไรบ้างครับใน ช่วงทริปการท่องเที่ยวครั้งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนวันนี้นะคะที่จะเราจะไปกันนะคะ ขณะนี้เราไปที่เราไปชมที่คริสตัลนะคะคริสตัลสวยมากเลยค่ะแล้วก็เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ไปไปชมที่หมู่บ้านสิบสองปันนานะคะค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
คือ ประทับใจ เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเขามากเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเราเลยนะคะค่ะมีผู้เฒ่าผู้แก่
อืม
ค่ะ
ครับครับถ้างั้นนะครับ เราไปแวะเยี่ยมชมหมู่บ้านชาวไทลื้อของที่นี่กันดีกว่านะครับ
ดีค่ะ
นะครับครับเชิญครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ณ ที่แห่งนี้นะคะคือตลาดสด ของชาวไทยลื้อค่ะซึ่งทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดได้นำเครือข่ายกลุ่มผลิตภัณฑ์OTOPนะคะศึกษาดูงานหมู่บ้านไทยลื้อค่ะและสถานที่ที่ท่านกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะคะคือตลาดสดค่ะสวัสดีค่ะคุณก้อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณก้อยก็คือไกด์ทัวร์ของชาวจีนนะคะที่จะพาเราไปดูว่าตลาดสดแห่งนี้มีอะไรบ้างค่ะคุณก้อยคะตลาดแห่งนี้ชื่อว่าตลาดอะไรนะคะ
อันนี้นะคะชื่อว่าตลาดไทยลื้อนะคะ ที่เมืองเมืองฮามเมืองกะลาป้านี้ค่ะเขาเปิดตั้งแต่วันตั้งแต่ตอนเช้าหกโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วก็เป็นตลาดสดแบบนี้เป็นพี่น้องไทยลื้อเขามาขายของกันหมดเลยนะคะ
แล้วก็พูดถึงเนี่ยสินค้าของอาตลาดสดจะมีอะไรบ้างคะที่เป็นสินค้าเหมือนกับของของประเทศไทยบ้างค่ะ
ถ้าคนไทยมาเที่ยวพี่น้องเมืองไทยนะคะมาที่มาเดินที่ตลาดสดตรงนี้นะคะตื่นเต้นที่สุดก็คือผักที่นี่ค่ะผักที่นี่มันน่ากินมากใหญ่มากนะคะสวยมากเลยนะคะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราแวะชมสินค้ากันสักครู่นะคะค่ะค่ะเชิญค่ะ
ครับและที่นี่ก็คือหมู่บ้านกาลันป้านะครับที่สิบสองปันนานะครับและที่ท่านเห็นในด้านหลังผมนี้นะครับช่วงเช้าช่วงนี้ก็ ที่ตลาดแห่งนี้นะครับก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านนะครับเราไปเที่ยวชมตลาด บ้านกาลันป้าเมืองโบราณเมืองของชาวไทยลื้อกันดีกว่าครับเหมือนตลาดบ้านเราทีเดียวนะครับเชิญครับ